ชาแนลครับ เผาถ่านล้านวิว แล้วก็ทำเครื่องร่อนมูลไส้เดือนนะครับ ตัวนี้เครื่องร่อนมูลไส้เดือนจากทางภูเก็ตนะครับ สั่งมาให้ติดมอเตอร์แล้วก็ชุดเกียร์ทดด้วย เกียร์ทดนี้จะเป็นอัตราทดที่ 20 ต่อ 1 นะครับ ก็จะใช้มอเตอร์ขนาด1/3แรง พูเล่ 6 นิ้ว 5 นิ้วพูเล่ 5 นิ้ว ก็จะทดรอบได้ที่ประมาณ 26 รอบต่อนาที ประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูว่าการทำงานจะเป็นยังไงนะครับ คือตอนนี้เราเสียบปลั๊กก่อนครับ แต่ที่จริงเราจะมีเบรกเกอร์ชุดเบรกเกอร์อะไรให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยนะครับ สตาร์ทครับ เสียงก็เงียบดีครับความเร็วรอบก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็กำลังพอดีครับ เสียงเงียบ สายพานหมุนนิ่ง ทนทานแน่นอนครับ ชุดเกียร์ ชุดนี้ เดี๋ยวเราจะประกอบถาด สำหรับโกยไส้เดือนลงใส่นะครับ ตอนนี้กำลัง ใส่แผ่นอยู่ข้างในอยู่ ก็จะเสร็จพร้อมที่จะส่งให้กับคุณลูกค้า ครับผมสนจิตสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ค่าตัวนี้ครับ ค่าตัวนะครับ 125K ครับ 125K
ถ้าเป็นมอเตอร์ใช่ไหม
มีมอเตอร์ครับ ถ้าเป็นมือหมุนก็8ครับ
มีเกียร์
80K 85K นะครับ ประมาณโดยประมาณแล้วแต่วัสดุอุปกรณ์ ก็ สอบถามเข้ามาได้ครับผม 0830081331 ช่างประดิษฐ์หรือช่างเสเพนะครับ สวัสดีครับผม